สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กันที่สระแก้วนะครับ
จ้ะ
ป้าแตนครับป้าแตนก่อนกินงาดำป้าแตนมีอาการอะไรบ้างครับ
ก็ไปเป็นเบาหวานด้วยความดันแล้วก็ไขมัน เมื่อก่อนนี้เวลาไปโรงพยาบาลมันมีอาการสมองไม่ค่อยดี
อืม
มันมีอาการวูบ
สมองไม่ค่อยดี
จ้ามันวูบ
สมองเป็นอะไรครับสมอง มันวูบ
จ้า
มันวูบตอนไหนครับ
ก็เวลาเราจะนอน เวลาเราพลิกตัวข้างนู้นข้างนี้มันก็เป็นมันก็รู้สึกว่ามันมืดตึ๊บเราก็ต้องพยายามมีอะไรก็จับเตียงจับอะไรไว้
ครับ
แล้วก็ลืมตามันก็ดีขึ้น
อ๋อ
เวลาเรานอนหงายคว่ำมันก็เป็น
มันจะวูบเลย
จ้ามันจะเป็นอยู่นี่แหละ
อยู่ในสมองตรงนี้เหรอ
จ้าจ้า
แล้วเคยไปหาหมอไหมครับป้าแตน
ก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไปครั้งเดียวไปนอนโรงพยาบาล
ครับ
จ้า3 คืน4 คืนก็หายก็กลับมา
อ่า
มันก็เป็นเหมือนเดิม
ก็เป็นเหมือนเดิม พอเดินเดินไปนี่จะรู้สึกวูบตลอด
ไม่เวลาเราเดินไกลๆมันจะเป็นเวลาเราเหนื่อย
ครับ
เวลาเราเหนื่อยหัวใจมันจะเต้นตึ๊บตึ๊บเราต้องหยุดหยุดไว้ก่อนจ้าหยุดแล้วก็พัก
ต้องหยุดก่อน
เออพัก
แล้วหมอเขาบอกว่าเป็นโรคอะไรครับ
หมอบอกว่า ไอ้น้ำหูไม่เกินกันเขาบอกว่าไม่เท่ากัน
น้ำในหูไม่เท่ากัน
จ้า
ใช่ไหม
จ้า
โรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับคือมันจะทรงตัวไม่ได้
จ้า จ้ามันอาจ
มันจะรู้สึกจะล้มตลอดใช่ไหมป้าแตน
จ้าจ้า
แล้วหลังจากที่กินงาดำไปแล้วอะครับเป็นยังไงครับ
โอ้ก็กินไปมันก็ นอนพลิกเราก็ซอมดูว่าตัวเจ้าของมันเป็นไหม
ครับ
มันก็ ดีขึ้น
ดีขึ้น
จ้ามันไม่เป็นจ้าแล้วตื่นเช้าขึ้นมามันรู้สึกว่าอาการมันเบาสมองเราก็มันก็โล่ง
ไม่เป็น ครับ
แล้วก็ เดิน นั่ง ไปมันก็ ดีขึ้น
ไม่รู้สึกจะล้มแล้วใช่ไหม
ไม่เป็น
ในสมองนี่ไม่มีคำว่าวูบแล้ว
จ้าไม่เป็น
เหรอครับ
เออ
ยืนยันไหมครับป้าแตน
ยืนยันสิดี
เอาไหนลองพูดในหน้ากล้องเลยว่าดีจริงไหม
ดีจ้าดีจริงเลยใครไม่กินก็ลองดูดีจริงๆบอกว่าดี เราไป
มันจะทำให้สมองไม่วืบเลยนะโรคน้ำในหูไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ จ้าใช่
ป้าแตนครับเมื่อก่อนทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ยมาจับแบบนี้ได้ไหม
ได้นิดหน่อยๆแต่นานไม่ได้มันจะเป็นมันจะ
มันเป็นยังไงครับพอจะจับหน่อย
วูบมันจะรู้สึกว่าสมองเรามันจะปั่นป่วนเลยเราต้องหยุด
อ๋อหมายถึงว่าพอจะเงยหน้าไปแบบเนี้ยสมองมันจะปั่นป่วน
อ่า อ่าใช่ จ้าใช่ใช่
มันเหมือนอะไรวิ่งอยู่ในสมองใช่ไหม
ใช่
แล้วหลังจากกินงาดำไปแล้วทำได้ไหมป้าแตน
ได้สิเอ้าได้สิ
อันไหนลองทำให้ผมดูหน่อยครับ
นั่นเห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยนี่จะทำไงก็ได้นี่
นี่ครับ นี่ นี่
นี่นี่นี่ยังได้หมดเลยนี่
แต่เมื่อก่อนทำไม่ได้
ไม่ได้
เมื่อก่อนเงยหน้าแบบนี้
โอ๊ยตายตาย
เมื่อก่อนเงยหน้าแบบนี้นั่นเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มันจะมีอาการเลย
อ๋อ
อืม
มดมดมด
จ้ะ
มดกัดก็ไม่เป็นไรนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> เออ
โอเค
จ้า
หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเงยหน้าแบบนี้ไม่ได้
ใช่ใช่อย่างนี้เรานานๆไม่ได้เลยล่ะเราต้องยืนหลับตาจับอย่างนี้ไว้เลยจับต้นไม้
ไม่ได้ ต้องจับไว้แบบนี้เลย
จ้า
แต่เดี๋ยวนี้สบายมากเมื่อกี้อย่างที่ทำให้ดู
จ้าจ้า จ้าสบายเลย
โอเค อ่ะไหนลองยืนยันหน่อยครับว่างาดำกินแล้วทำให้ได้เปลี่ยนไปแบบนี้ครับ
จ้าดีถ้าใครเป็นแบบป้ากินเลยจะดีดีดีหมดเลย
น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยนะ
เออจ้าดี
เหรอ
ดีจริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้ตัวเลยละ
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งให้ผมดูได้ไหม
ได้สิ
เมื่อก่อนวิ่งง่ายไหม
โอ้ยไม่ได้ขาหัวเข่ามันวิ่งไม่ได้
เหรอ
จ้าเดี๋ยวนี้พอได้อยู่
เอาไหนลองวิ่งไปตรงนู้นเลย
จะวิ่งวิ่งกระทอนก็ได้
เอาวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย โอ้โหโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
เพราะว่ามัน
เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมานี่ แล้วเดี๋ยวนี้วิ่งแบบนี้ไม่เหนื่อยอะไรเลย
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่จ้ะ
แล้วไม่เจ็บเข่าอะไรเลย
หยิบนิด
แต่ไม่รู้ตอนก่อนหน้านี้ทำแบบนี้ไม่ได้เลย
ๆจ้ะ
โอ้โอเคอ่ะขอบคุณมากครับป้าแต
ไม่ได้ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ครับคือมันจะทรงตัวไม่ได้
จ้ะ จ้ะ